น้ำยาหยุดสีหรือน้ำยาเบรกตัวอยู่นะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิด เราวางไว้ วางไว้แบบนี้แล้วปล่อยแป๊บหนึ่งสัก 4-5 วินะครับ4-5 วิปุ๊บน้ำยาเห็นไหมครับมันจะดูดลงดูดลงยิ่งปล่อยนานยิ่งจะดูดลงดูดลงนะครับ มาดูนะครับน้ำยาเบรกตัวอยู่นะครับน้ำยาเบรกตัวอยู่เนี่ยขวดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับและน้ำยาจะเป็นใสๆนะครับน้ำยาจะเป็นใสๆเวลาเราเล่นนะครับเวลาเราจะเล่นนะครับเราก็เปิดออกมา เปิดมาแล้วจับแบบนี้ พอน้ำยามันติดอยู่ตรงนี้เราไปทาวนเราอยากวนตรงไหนเราก็วนนะครับวนใหญ่ไม่ใหญ่อยู่ที่ขนาดลูกไฮโลนะครับถ้าเกิดขนาดลูกไฮโล5 หุนครึ่งก็วนใหญ่นิดนึงเอาให้มันวางลูกไฮโลให้มิดนะครับถ้าเกิดพวก3 หุน 8แล้วก็วางเล็กนิดนึงนะครับบนนิดนึงแต่ตัวนี้ช่างบอยทาบนไว้แล้ว ข้อดีของน้ำยาตัวนี้นะครับเวลามือลูบแบบนี้มันจะไม่เหนียวนะครับ มือลูบลักษณะแบบนี้มันจะไม่เหนียวแต่ถ้าเกิดเอามือไปแตะแบบนี้มันจะเหนียว ข้อดีของมันเลยคือเวลาไปตั้งลูกปุ๊บแบบนี้มันจะเหนียว เห็นไหมครับ ทีนี้ มันจะไม่ไปนะครับมันจะอยู่เห็นไหมครับ แต่ทีนี้เวลาลินไปเตะออกนะครับ เห็นไหมครับมันจะลินเตะออกได้นะครับเดี๋ยวลองเทสให้ดู เหมาะที่จะไปเล่นนะครับเหมาะที่จะไปเล่นสำหรับคนเป็นเจ้ามือไฮโลหน้าลายนะครับเหมาะมากๆนะครับ ไปแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยตานี้2 2 5เราอยากได้2เก็บไว้อีกทีหนึ่งอีกตาหนึ่งเราก็2มาวางไว้ตรงจุดที่เรา mark ไว้นะครับแล้วเขย่า เห็นไหมครับ2ก็จะอยู่เหมือนเดิม เอาอีก2เห็นไหมครับ2ก็จะอยู่เหมือนเดิม เวลาลิน ดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะหลุดออกถ้าเกิดมีไปวางอยู่แบบนี้ลินมาปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเตะออก จากจุดนะครับ ตัวนี้น้ำยาเบรกตัวอยู่เนี่ย ข้อดีของมันเลยคือเวลาเราไปป้ายจานเนี่ยเพื่อจะให้มันอยู่นะครับเล่นหน้าลายเนี่ยตั้ง ไปเห็นไหมครับเป็น6 4เอียวแบบนี้เราเบรก6ไว้เลย เบรก6ไว้เผื่อเขาไปเล่นต่ำเห็นไหมครับแบบนี้3 3เราเบรก3ไว้เลย ทีนี้น้ำยาตัวเนี้ยถ้าเกิดเราวางลูกไว้ที่จุดนานเท่าไหร่มันยิ่งจะดูดลงดูดลงดูดลงทำให้มันอยู่มากขึ้นนะครับสมมุติว่าเราเอาไปแบบนี้ใช่ไหมครับวางไว้เบาๆนะครับวางไว้เบาๆฟึบแบบนี้ เห็นไหมครับถ้าเกิดวางไว้เบาๆแบบนี้ พอไปฟึบ แต่ทีนี้ถ้าเกิด เราวางไว้ วางไว้แบบนี้เราปล่อยแป๊บหนึ่งสัก 4-5 วินะครับ4-5 วิปุ๊บน้ำยาเห็นไหมครับมันจะดูดลงดูดลงยิ่งปล่อยนานยิ่งจะดูดลงดูดลงนะครับ นี่ข้อดีของน้ำยาตัวนี้นะครับถ้าเกิดเจ้ามือวางฟึบแบบนี้เขย่าปั้งเลยอาจจะไปแต่ถ้าเกิดกดถ้าเกิดมีการกดลงนิดนึงอยู่เลย
หรือค้างไว้ประมาณ4 วินะอยู่เลย
แต่ถ้าเกิดไม่กดล่ะ สมมุติไม่กดเข้ามาแบบนี้นะครับ ไม่กดนะครับ ไม่กดน้ำยานะครับ ไม่กดลูกเอามาวางไว้แบบนี้ แล้วค้างไว้นิดหนึ่ง ค้างไว้แบบนี้ เวลาเขย่า เห็นไหมครับ มันก็อยู่เลย พออยู่เตะปุ๊บเห็นไหมครับ พอรินมันก็เตะออกจากจุดนะครับ ดีนะครับ น้ำยาตัวนี้ถ้าเกิดมีใครชอบนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันดูนะครับ น้ำยาเบรกตัวอยู่นะครับ น่าเล่นนะครับ น่าเล่นมากๆ ถ้าเกิดใครเอาเป็นเจ้ามือหน้าลายนี่ยิ่งน่าเล่นมากๆเลยนะครับ หรือไปแอบทาจานอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะครับ ถ้าเกิดใครมีเหลี่ยมเล่น ทักมาครับ